ครึ่งเวลาหลังไคจู พบเฮียยง
สกอร์ เปิดให้จอติดตลอดไปได้ปะ
ไม่ได้
มันจะได้มองด้วย
มัน save แบตอะไรด้วย
มันต้องกดปุ่มไหนให้จอมันติดถ้ามันดับอะ
ไม่แน่ใจว่ะ แต่เห็นมันก็ทำก็บอกมันก็เป็นเรื่องปกตินะ
ไม่
มันขึ้นอยู่ความละเอียดด้วยมั้ง
ผมจำได้ว่าตอนนั้นอะพี่ให้ผมถ่ายเนี่ยผมก็มีกดให้มันติดอยู่นั่นจำไม่ได้กดปุ่มไหนปะ ไม่รู้กดข้างบนเปล่าวะ
กดวนมันจะหยุดเลย
อ๋อ
เป็น stop
มีแมตช์นั้นที่พี่ให้ผมถ่ายผมกดยังไงไม่รู้ไฟมันขึ้นอะ
ว่ามันน่าจะเรื่องน่าจะเป็นเพราะ 4K ด้วยหรือเปล่าไม่รู้
ประหยัดแบตไง จ๊อบมันบอกมันเข้าเบาหน่อยมันโดนเล็งอยู่
เดี๋ยวมันอย่างนั้นแหละเมื่อกี้มันจังหวะมันต่ำกว่าสูงก็ธรรมดา เมื่อขึ้นไปมันก็แขนอะ มึงขึ้นไปมึงคงไม่เอาหลังกระแทกถูกป่ะ
ไม่แล้วอีกอย่างเขามองว่า มันเป็นคนขับรถไง เขาไม่ได้มองว่าเป็นพนักงานเขาไม่ค่อยนี่อะไรไง
มึงอย่าพูดอย่างนั้นดิเมื่อก่อนเฮียซังเตะนะ
ไม่คือมันไม่เหมือนกันเว้ยคือเฮียซังอายุเยอะไม่มีอะไรเมื่อก่อนเราไม่มีอะไรมากแต่ทุกวันนี้เขามองว่ามันเป็นคนขับรถเขาก็เลย แบบถ้าเกิดมันเข้าแรงอะไรเงี้ยเขาจะโวยวายเยอะกว่าที่พวกเราเข้ากันเอง มันก็เลยอันตรายมัน
คนวัยรุ่น จังหวะช้าเห็นไหมจังหวะเร็วเพราะนี่มัน
อืม
ตวัดแล้วไง
มัน
<laughs> มาก็พอดี บอกแล้วบอลเนี่ยอยู่ที่จังหวะ
ก็เหมือนจำนั้นมาที่พี่อาร์มแก้มแตกคืออันนั้นผมวิ่งไปนะผมพี่อาร์มแกหันหน้าไปเร็วไปไง มันก็เลยเฉาะซะ จริงๆผมอยู่ทีมผมสบายใจนะ แบบเล่นทีมไหนก็เป็นมิตรหมดไม่มีศัตรู <laughs> ที่ถูกอะไรอยู่ทีมนั้นแต่แม่งเล่นมีแต่เป็นมิตรไม่มีเป็นศัตรูเลยอยู่กับทีมไหนก็เล่นสบายๆหมด
โอ้โหจะส่งก็ชิบหายแล้วเนี่ย
แต่วันนี้ประตูผมโอเคอยู่ไอ้มี่
นะ
ตอนนี้ประตูผมโอเคอยู่ไอ้มี่ มันตัวสูงไง ลูกจังหวะสูงๆเสร็จหมดอ่ะ โอ้ย
ถอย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  ตวัดลูกนี้ตวัด1 2 2พอพอพอ
โอเคตัดนี้ก็
ดีแล้วดีแล้ว
ตัดนี้ก็โอเคนะไม่ต้องรับหรอกถ้า
ต้องละ
เหมือนลูกนั้นที่ผมรับอะไอ้เหี้ยรับแล้วแม่งหลุดก็ชอบไม่ดี
น่า
สอบเหรอ
มันหันหลัง ไปว่ามัน ตรงนี้เป็นอย่างเงี้ย
สต็อปก่อนนะเมื่อปล่อยไปเลย
เดี๋ยวเวลากรรมการนั่นเอง ตอนนั้นดูอยู่
เดี๋ยวไปถ่ายใกล้นะ
ดูบอลเขาหันหลัง
ไม่อย่างเงี้ยต้องเป็นกรรมการอธิบายอย่างเงี้ยโอเคแล้ว คือคุณคือจะอารมณ์เลยกันไม่ได้ไงต้องกติกา
ตรงนี้มันก็ยังเงี้ย ซ้ำว่ะ
เออจริงๆไม่มีใครอยากไปอันนี้หรอก
เออ
มันก็ต้องหวาดบอลนั้นอ่ะ
ไปไปไป ไม่น่าประตูนู่นไม่น่าประตูเลยนู่น ในกรอบเลยในกรอบ
เล่นบอลนะก็เชียร์ตีไก่ อย่างว่าถ้าไม่มีกองเชียร์แม่งก็ไม่สนุกเลย
อืม
แต่บางทีมีกองเชียร์บางทีไอ้นักเตะเสียศาสตร์เพราะกองเชียร์ก็มี
อืม
ก็บอกหมัดนั้นมันสุดแล้วแมตช์ที่แอร์เล็กกับแอร์ใหญ่อะแมตช์ที่แอร์เล็กกับแอร์ใหญ่ต่างคนต่างกองเชียร์เยอะไงวันนั้นอะมันสุดแล้ว ถ้าอย่างแบบเงียบๆต้องทีมผมวันนี้กับทีมไอ้ สีชมพูอะ แต่ถ้าทีมมา10 คน โอ้
ก็บอกมันสูสีกัน บอกมีเด็กทั้งสนามอยู่สองคน
แต่ละทีมมี10 คนกองเชียร์ไม่มีเงียบกริบ มันต้องแบบยังว่าไม่น่าเวลาพวกแข่งบอลใหญ่ๆกันมีผลที่แบบว่าบ้านใครบ้านใคร
อืม
คือถ้าแม่ง
กองเชียร์เนี่ยแหละ
เออ คือสมมติคือสมมติ
อืม
คือส คือสมมติถ้าเป็นบ้านในบ้านใช่ไหมทีมเจ้าบ้านกองเชียร์ก็เยอะ
อืม เยอะกว่ามัน
ก็ ทำให้ทีมตรงข้ามเสียประสาทได้เยอะกว่า
แบ่งแบบตั๋วให้ไง
อืม
ถ้าบอลมันดังๆอ่ะ ทีมมันเต็มอยู่แล้ว
อืมแต่ถ้าแบบเป็นทีมนอกบ้านใช่ไหมกองเชียร์น้อยก็จะ
อืม